สวัสดีค่ะพบกับพึ่งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้า วันนี้พึ่งจะพาลูกค้ามาชมรถอ่าเข้าใหม่นะคะของเต็นท์เรานะคะ ตัวนี้นะคะ เป็น TOYOTA ALTIS นะคะ เครื่อง หนึ่งจุด หก จี นะคะ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นรถปี สิบแปด นะคะ นี่ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันค่ะ ตัวนี้นะคะอืมหลอดไฟ แอล อี ดี สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ กระจังหน้าเดิมๆสีเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้า นี่ มาพร้อมกับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ แม็กเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้า นี่ โลโก้เดิมๆจากศูนย์นะคะ สีขาวสวยๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้ารถเรารับประกันได้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านไหนที่มองหารถใช้งานนะคะ ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันค่ะ ตัวนี้นะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าเกียร์ออโต้ปุ่ม push start นะคะยังไงมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยให้ด้วยนะคะ ไมล์แท้ตรวจสอบศูนย์ได้นะคะ มีจอนะคะ แอร์แบ็ก เอ บี เอส พร้อมนะคะ เบาะหนังสีครีมนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ภายในเราใหม่มากนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะคะ นี่ สวยๆแบบนี้เลย เบาะไม่มีรอยเลยนะคะ แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า นี่ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดกับเราได้นะคะ เราเพิ่งทิ้งเบอร์โทรไว้ในคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ